สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ ทีมชาติไทยช้างศึกนะฮะรับแข้งไร้ชัยชนะ3นัดติดต่อกัน โดยช้างศึกทีมชาติไทยของพวกเราอุ่นเครื่องและสุดท้ายนะครับก็พ่ายแพ้กับอุซเบกิสถานไปนะครับ1-4 เป็นการอุ่นเครื่อง3นัดแบบไม่ชนะใครเลยนะครับก่อนบูอินโดนีเซียในฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกนะครับ ทีมชาติไทยของพวกเราก็ยังเดินหน้าเตรียมความพร้อมกันทำศึกคัดบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย ซึ่งล่าสุดเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ลงอุ่นเครื่องกับอุซเบกิสถานนะครับแบบสนามปิด ซึ่งแบ่งเป็นควอเตอร์ และเปลี่ยนตัวได้ไม่จำกัดจำนวนนะครับซึ่งผลปรากฏว่าช้างศึกทีมชาติไทยของพวกเราพ่ายไป1-4 ทำให้ลงรับแข่งมา 3 เกมยังไม่ชนะทีมใดเลย โดยทีมชาติไทยจะมีคิวลงเกมคัดบอลโลก 2022 โซนเอเชียพบกับอินโดนีเซียในวันที่ 3 มิถุนายนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าอุ่นเครื่องมาลองทีมนะฮะแฟนๆอย่าเพิ่งถอดใจไปนะครับเพราะว่าในการลองทีมนั้นต้องมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นยกชุดทั้ง2ควอเตอร์นะครับดูฟอร์มการเล่นของนักเตะว่าคนไหนพร้อมนะฮะที่จะได้เป็นตัวจริงเพราะว่าพวกเราจะขาดชนาธิปและธีราทรบุญมาทันพร้อมกับธีรศิลป์แดงดานะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นทีมชาติไทยยุคใหม่นะครับวันนี้เรามาดูคอมเมนต์นะครับแฟนบอลชาวไทยซึ่งเป็นคนไทยแท้ๆนะฮะที่มีให้กับทีมชาติไทยของพวกเราในการอุ่นเครื่องกับอุซเบกิสถานเป็นอย่างไรกันบ้างแอดมินนำมาฝากกันนะครับไปรับชมกันเลยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับส่วนไฮไลท์เดี๋ยวตามมาทีหลังนะครับ คอมเมนต์ที่ 1 ถึงจะอุ่นเครื่องแต่ก็อยากให้ชนะบ้างเพื่อเก็บคะแนน Ranking FIFA Day อย่างน้อยไทยจะได้มีอันดับขึ้นสูงบ้างสู้ต่อไปไทยแลนด์ คอมเมนต์ที่ 2 สงสารโค้ชอะไรก็ไม่พร้อมนักเตะที่หวังก็เพิ่งถอนตัวกันหมด คอมเมนต์ที่ 3 ลองทีมละวันนี้เอาจริงๆก็ไม่ได้คิดคะแนน Ranking FIFA ก็ลองผู้เล่นและแท็กติกไปไม่ได้ซีเรียสอะไรมากบางคนนี่ด่าไม่ดูอะไรเลยแต่เอาจริงๆถ้าดูจากเกมอุ่นเครื่องแล้วหวังเก็บ9คะแนนเต็มนี่ผมว่ายากมากๆเลยนะครับ คอมเมนต์ที่ 4 เพราะว่าทีมไทยของเราแค่ลองเชิงนะครับเพราะจะลองตัวผู้เล่น ว่าวันแข่งขันจริงจะเลือกใครลงเล่นบ้างการวางแผนการเล่นของอาจารย์นิชิโนะในแต่ละวันมันไม่เหมือนกันนะครับเขาต้องการหาผู้เล่นที่เข้าทีมให้ดีที่สุดสุดท้ายแล้ววันลงแข่งขันจริงจะได้รู้ครับว่าใครตัวจริงในทีมชาติไทย คอมเมนต์ที่ 5 ถ้าเป็นเซียนควอเตอร์ 3 เขาจะไม่นับผลเอาคนที่ไม่ค่อยได้ลงลองลงไปเล่นดูบ้างถ้านับผลควอเตอร์ที่ 1 และ 2 ใช้ตัวหลักและตัวสำรองหลักเท่ากับไทยชนะ 1-0 ครับ คอมเมนต์ที่ 6 รูปเกมไทยของเราดูไม่ได้เลยครับวันนี้เพราะไม่มีให้ดูแฮ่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  คอมเมนต์ที่ 7 อันนี้ขอเดานะครับ ควอเตอร์ที่ 3 น่าจะตัวสำรองลงเยอะเลยครับ ก็เลยโดนรัวๆตั้งแต่นาทีที่ 60 ผมว่าตัวจริงน่าจะลงเล่นไม่เกิน 2 ควอเตอร์ เพราะใกล้แข่งแล้ว คอมเมนต์ที่ 8 อุซเบย์ไม่ใช่กระจอกนะครับ อย่าลืมว่าเป็นแชมป์เอเชียนชุดU23 ปีเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว คงดันชุดใหญ่ขึ้นมาหลายคน ส่วนชนะรวด 3 นัดไม่ใช่เรื่องยาก เชื่อมืออาจารย์โนะบราซิลยังโดนมาแล้ว คอมเมนต์ที่ 9 เขายกระดับมาอันดับต้นๆของเอเชีย 2-3 ปีแล้วนะ ดีแล้วล่ะที่ได้เจอของแข็ง อุซเบย์ไม่ใช่ทีมกระจอก คอมเมนต์ที่ 10 อุ่นเครื่องยังซีเรียสกับมัน มันคือการลองทีมลองตัวผู้เล่น หรือชอบแบบสิงสนามซ้อมกันครับ ของจริง 3 นัดโน่นก็ต้องยอมรับมาตรฐานทีมเขาด้วย ว่าเราแพ้น่ะมันไม่แปลกหรอก เพราะเขาคืออุซเบย์ คอมเมนต์ที่ 11 เล่นกับอุซเบกิสถานนะครับ เราแพ้ทางเขา เพราะไม่เบียดประทะนักเตะอุซเบย์ basic ดีทักษะดีทุกคนเลยนะครับ และทุกชุดด้วย สิ่งที่ต้องทำก็คือเบียดปะทะทำลายจังหวะ คอมเมนต์ที่ 12 ทัศนคติแฟนบอลชาวไทยบางคนก่อนนะ ทีมแพ้ไม่ดูอะไรเลย นี่คือการอุ่นเครื่องลองทีม คอมเมนต์ที่ 13 สมาคมคงจ้างโค้ชในเมมนี้มาครับ พวกเกรียนคีย์บอร์ด คอมเมนต์ที่ 14 ขนาดอุ่นเครื่องยังขนาดนี้แข่งจริงจะขนาดไหน แพ้เละเทะ คอมเมนต์ที่ 15 ที่ผมทราบมาอาจารย์นิชโนะเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่านัดนี้แข่งแบบเป็น 3 ช่วง ช่วงละ 30 นาที ในช่วงที่ 1 กับช่วงที่ 2 ใช้นักเตะตัวหลักเสียเป็นส่วนใหญ่ และในช่วงที่ 3 จะเปลี่ยนผู้เล่นที่ยังไม่ได้ลงสนามให้ได้ลงสนาม ส่งผลออกมามันก็สอดคล้อง คือมาโดนยิงช่วง 30 นาทีหลังสุดหลายลูก แต่ก็พอจะแสดงให้เห็นว่านักเตะตัวหลักๆของเราในช่วงที่ส่งลงมาในสนามในช่วงที่ 1 กับช่วงที่ 2 สามารถสู้กับทีมอันดับที่สูงได้ครับ แต่พอเปลี่ยนตัวในช่วงที่ 3 ประสิทธิภาพยังสู้ทีมระดับสูงไม่ได้ คอมเมนต์ที่ 16 ผมเชื่อว่าเอาพวกที่ดีแต่ด่าทีมชาติมารวมตัวกันไปแข่งกับอุซเบย์น่าจะโดนเกิน 30 ลูก อย่ามีแต่สมองหมาๆแล้วมาด่ากันเลย คอมเมนต์ที่ 17 ให้อาจารย์นิชโนะทำทีมยาวๆเพื่อพัฒนาอย่างต่อเนื่องรับรองดาวรุ่งแจ้งเกิดเพียบ และเป็นผลดีต่อทีมชาติไทยในอนาคต คอมเมนต์ที่ 18 จบรายการนี้ผลจะออกมาเป็นยังไง อยากให้สมาคมเซ็นสัญญากับอาจารย์นิชโนะยาวๆเลยนะครับ ตอนนี้มาถูกทางแล้วล่ะครับ จ้างโค้ชญี่ปุ่นปูทางให้กับเยาวชนด้วยนะครับ คอมเมนต์ที่ 19 ผิดหวังมากเล่นดูไม่ได้เลย เพราะไม่มีการถ่ายทอดสดฮ่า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  คอมเมนต์ที่ 20 ชุดที่ 3 โดนยำฮ่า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  คอมเมนต์ที่ 11 ไปเล่นเองเสียสิเก่งกันจริงๆคอมเมนต์ที่ 12 ครบ 3 ควอเตอร์ได้เวลาตัดตัวแล้วสินะ คอมเมนต์ที่ 13 ต้องแก้ไขเกมรับให้แน่นกว่านี้นะรัดกุมกว่านี้ด้วย คอมเมนต์ที่ 14 พวกด่าแสดงว่าดูบอลไม่เป็นไม่รู้เรื่องอะไรเห็นแพ้ก็คอยจะด่าไม่หาข้อมูลถ้าโง่ก็เงียบๆไปเถอะ คอมเมนต์ที่ 15 แพ้ตามคาดกูว่าแล้ว คอมเมนต์ที่ 16 ยับเลยนะไทยแลนด์ คอมเมนต์ที่ 17 กระจอกชิบหาย คอมเมนต์ที่ 18 อยากให้ชนะบ้าง คอมเมนต์ที่ 19 แพ้เยอะจังวะ คอมเมนต์ที่ 20 สู้ต่อไปครับให้กำลังใจให้ คอมเมนต์ที่ 21 พ่ายเยอะแท้ คอมเมนต์ที่ 22 แพ้เพื่อชนะ คอมเมนต์ที่ 23 เละเลยไทยของเรา คอมเมนต์ที่ 24 มันเป็นกลยุทธ์ของนิชโนะให้ทีมอื่นตายใจ คอมเมนต์ที่ 15 ปลอบใจตัวเองแหละดูออกฮ่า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  และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับอุซเบย์ยังแค่นี้เจอ UAE คงโดนครึ่งโหลแน่ถ้าเล่นแบบนี้และเล่นบ้านเขาด้วย นี่คือคอมเมนต์ชาวไทยนะครับที่มีให้กับทีมชาติไทยที่เพิ่งแพ้ให้กับอุซเบกิสถานไป1-4นะครับขอให้แฟนบอลชาวไทยใจเย็นๆก่อนนะครับเพราะว่าเป็นการอุ่นเครื่องต้องทดลองทีมนะฮะแล้วก็ต้องส่งนักเตะผู้เล่นลงเกือบทั้งหมด 41 คนนะฮะเพื่อที่จะดูว่าใครที่จะสามารถเป็นตัวจริงได้นะครับเพราะเราขาดธีราทรชนาธิปแล้วก็ธีรศิลป์แดงดานะครับซึ่งนัดนี้แน่นอนนะครับควอเตอร์สุดท้ายเนี่ยจะเป็นการลองทีมก็คือนักเตะที่ไม่เคยได้ลงสนามกับทีมชาติไทยนะครับได้ลงเล่นนะครับส่วนควอเตอร์ที่ 1 และที่ 2 นั้นเป็น ตัวหลักตัวจริงนะครับก็พ่ายแพ้ไป1-4ส่วนในการเจอกับอินโดนีเซียในวันที่ 3 มิถุนายนนี้ผมว่าเราสู้ได้นะครับแล้วก็จะมี 3 แต้มแน่นอนขอให้แฟนบอลใจเย็นๆนะครับแล้วทางช่องไทยฟุตบอลนิวนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับเกรียนคีย์บอร์ดก็เยอะเลยทีเดียวนะฮะก็พิมพ์มาคุยกันหน่อยชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ